ค่ะ บอกกับช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวให้ดูอีกภาพหนึ่งนะคะ เบิ่ง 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 บักโด้ บักโด้เมื่อกี้แล่นมาหาน้อง พุ้น พุ้น แล่นไปหาเด็กเพิ่น เขานอกใจมันแล้วนะคะ อีขาว อีขาวหรือบักขาวนอกใจโด้แล้วเด้ค่ะ ไปมีผู้สาวใหม่สีขาวคือกัน พุ้น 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 เพิ่นแล่นไปหาเขา ลุงเดียจะแซวไอ้โด้ตลอดว่า ทำใจเถอะโด้ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ อิหยังประมาณนี้นะ เบิ่ง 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 คือตอนไม่มีเมีย ไม่มีลูก หรือไม่มีดีดี้ โด้ก็มีอีขาวนี่แหละ มีไอ้ขาวนี่แหละ เป็นเพื่อน ไปๆ มาก็เลยเป็นแฟนกัน เนี่ยค่ะ ไปหาเขาละค่ะ ไปหาเขาอยู่บ้านเขาได้ แล่นไป แล่นข้ามคันแท <laughs> คันแทสูงบ่คะ คันแทสูงเนาะ คันแทอันนี้ คันนานะคะ คันนา เป็นภาษาไทยนะคะ คันนาอันเนี้ย ครั้งหนึ่งก็คือ ตอนนั้นไอ้โด้สิแล่นตามป้านางค่ะ ไปร้านค้า ป้านางขี่มอเตอร์ไซค์สิไปร้านค้านะคะ ป้านางรับสับขาหลอกมันนะคะ ทำท่าว่าสิไปทางบ้านหนองคู แล้วป้านางเลี้ยวไปทางบ้านหนองไฮนะ โอ้ ทางบ้านลิงไอนะคะ คือ ตั้งหน้าว่าสิไปทางบ้านหนองคูนะ บักโด้เตรียมแล่นไปทางบ้านหนองคูค่ะ พอมันแล่นนำหน้านะคะ ป้านางก็เลี้ยวไปทางลิงไอนะ บักโด้ <laughs> แล่นก่อน แล่นหลบมาบ่ทัน แล่นหลบ ข้ามคันแทบ่พ้นนะคะ ตำคันแท ตีลังกา จะฮ้ายให้ป้านางว่าซั่น เบิ่ง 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 คันแทมันสูงนะ บักโด้ตำคันแทหงายทวน เบิ่ง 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 เพิ่นไปหยอกกัน เดี๋ยวตอนเห็นเขามี มื้อนั้นไอ้บักขาวพาผู้สาวมานะคะ บักโด้ใจสิขาด มันเหมือนคนเลยค่ะ ที่เว้าจริงๆ นะ เอฟซี คือเป็นหยังป้านางคือเล่าเรื่องราวบักโด้ให้ฟัง เขาเหมือนคน เราพูดเนี่ย เราพูดกับเขา เว้าอิหยังต่างๆ นะ ฟังฮู้เรื่องเบิด มันก็เลย มันฉลาดเกินนะคะ โด้ฉลาดมาก เว้าภาษาคนฮู้เบิด เพียงแต่เขาเว้าบ่ได้ หมายถึงเฮาเว้านี่ เฮาบอกนี่ฮู้เบิด คือจั่งเฮาเว้ากับคนเฮาก็เว้าได้จั่งซี้นะ บอกนี่ฮู้เบิด สีหน้าท่าทางทุกอย่างฮู้เบิด ฉลาดมากค่ะโด้ ยอมรับว่าเป็นสุนัขพันธุ์ที่ฉลาดมาก สมกับที่พ่อเอก แม่น้อยฮักอยู่ เนี่ยค่ะ ย่องกันอยู่หั่นล่ะ พาลูกชายไปแล่นก่อนน้อยๆ ปั๊บ ใจบ่ขาด เนาะหมูเนาะ หมูใส่เสื้อตัวนี้แบบหล่อนะหมู ลูกชาย เอฟซีบอก มีแต่หมีแพนด้ากินไม้ไผ่ อันนี้หมูกินไม้ไผ่ แทะไม้ไผ่ เดี๋ยวพาหมูแล่นกันค่ะ ได้เชือกแล้ว ได้เชือกแล้ว <laughs> ทีละขั้นตอน น้องดื้อมาก น้องดื้อมาก ทีละขั้นตอน ทีละขั้นตอน กินเชือกมันซะเลยหมูวะ แม่ <laughs> คืออะไร แม่คืออะไร ลีลามากเลย หมูบอกแม่ คือรอนานแล้วนะ รอนานแล้วนะ ขอมือก่อน นี่ ฉลาดมาก อ่ะ ขอมือก่อนลูก ขอมือก่อน ขอมือก่อน ขอมือ มา ขอมือก่อน ขอมือ คือแม่ <laughs> ยังไง พุ้น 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 กลับมารีเทิร์น กลับมารีเทิร์น เขาแอบมาหาเป็นพักๆ กลับมารีเทิร์น โดก็มีหัวใจ โดก็มีหัวใจเด้อ ลุงเดียชอบแซวตลอด แซวไอ้โดกับเด็ก เห็นบักโดเศร้า กินอาหารคำหนึ่งก็เงยหน้าไปทางบ้านบักขาว ก็ก้มกินต่อ คราวหนึ่งก็เงยไป เคยเหลืออาหารไว้ให้บักขาวนะคะ คือตัวเองกินไม่เยอะ เพราะตัวเองมีอาหารเยอะอยู่แล้ว แบ่งเก็บไว้ให้อีขาวหรือบักขาวนะ เด็กเพิ่น สมัยตะกี้นะ สมัยตอนเพิ่นฮักกันใหม่ๆนะ พาเขามาเล่นบ้านใหม่ๆ นี่ๆๆๆ อื้อหือ จะไปไหม หมูวะ จะไปไหม เดี๋ยวกินเชือกมันซะเลย <laughs> จะฮ้าย จะฮ้าย อยากไปแฮง ไปลูกไป ไป อยากไปแฮง โอเค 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 อยากไปแฮง เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว <laughs> เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว โอเค โอเค ไป ไป ไป
ไม่เอานะ ไม่ไปนะ ไม่ไปนะ ดีนะ
มา ตั้งท่าใส่ โอ้โห บ่ได้ว่าอยาก บ่ได้อยากแล่นพอเม็ด อยากมาย่องกัน เบิ่ง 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 สู้เขาบ่ได้ บางทีก็แล่นมา บางทีก็แล่นมาฟ้องเฮาเลย ดีดี ดีดี อ้าย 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 ดุกดิกเป็นอ้ายเนี่ยค่ะ <laughs> พอแล้ว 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 ดีดี เห็นว่าสู้เขาบ่ได้บอกแล้ว ไป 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 พอแล้ว พอแล้ว
ไม่เอา
เน่ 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 ดีดี
ดีดี
หยุด แน่ แน่ In love in love in love นะโด In love มีความสุข แยกแล้ว แยกบักหมูกับดีดีแล้ว บ่ได้ ดีดีงับหนังหน้าลูกป้านางบ่ได้ บักหมูเฒ่ากว่าเด้ เฒ่ากว่าหลายเดือนอยู่ค่ะ แต่แฮ่งน้อยนะ สู้เขาบ่ได้ เห็นบ่ <laughs> ถ้าเหลือโตน <laughs> ทรงมังใส่เขาเด้ ทรงฮึดใส่เขานะ แต่สู้เขาบ่ได้ มาทางนี้ ไปทางนั้นไม่ได้ เฮ้ย เล่น อู้ ไป เอาจักรอบนึงพอ ไม่ได้มีความว่าอยากวิ่ง คืออยากเล่น สรุปคืออยากวิ่งเล่น ไม่ได้อยากออกกำลังกาย ม่วน ม่วน มีความสุข In love ยามบักขาวบ่มานั่น เออ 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 โอ้ ไป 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 เหมือนฝนจะตกค่ะ โอ้ โอ้ <laughs> พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วสู กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำ โอ้ บักหมูหอบแล้ว ไป ไป กลับลูก กลับเถอะ <coughs> ใส่ไอโด ไอโดอยู่ไส กดไลค์กดแชร์ให้นำค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ ทีมหลังบ้านให้กำลังใจทีมหลังบ้าน มื้อแลงพ้อกับอีหล่าอยู่วัดโกกากนะคะ สมุทรสาครค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เนี่ยเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ นี่ขนาดรถโรงเรียนไปแล้วเด้อค่ะ คือเริ่ม 7 โมงกว่าแล้วมั้งค่ะ ยังครึ้มอยู่ บรรยากาศเหมือนฝนจะตก คือสิตกห้ำดอกบักม่วงจั่งซี้นะคะ <coughs> หมู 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 หันมาหาแม่ หมู หมู นี่ หันมาเฮ็ดหน้าปก หมู หมู <laughs> เวลาเซายิ้มเป็นตาเบิ่งแฮง เวลาเซาอันอ้าปากนะ หมู ได้หน้าปกแล้ว ปะ ปะ ปะลูก พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นะ อย่าวิ่งเยอะ เอาแค่พอดีพองาม เอาอีกแล้ว เบาลูก เบา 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 คอมเมนต์เข้ามานะคะ FC เดี๋ยวป้านางจะตอบคอมเมนต์ค่ะ วันนี้ว่างค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอ๊ย พอแล้ว พอแล้ว เฮ้ย พอหมูพอ โอ้ ขาสั่นๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ